เรายังมี e300 นะคะ Coupe AMG ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถสปอร์ตแท้เลยนะคะ สัญชาติเยอรมันค่ะ ค่าย Mercedes-Benz คันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะคะพี่ป้อม
ก็
ถ้าใครสนใจนะคะ พี่ป้อมพร้อมปล่อยเนาะคันนี้
พร้อมปล่อยพร้อมปล่อยทุกคันอยู่แล้ว
ใช่ใช่อ่ะข้างนอกเป็นสีดำนะคะ ข้างในจะเป็นเบาะหนังสี two-tone ค่ะ สีดำตัดสีแดงนะคะ สวยงามมากค่ะ
ไหนพี่กี้ลองสตาร์ทให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
คันนี้ ไมล์วิ่งมา 83,000 โลนะคะ
ลองสตาร์ทให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
มา
ล
คุณผู้ชมมาพร้อมกันค่ะ
องสตาร์ทลองเปิดกระจกให้ดูหน่อยฮะ
E Coupe กับ C Coupe เลือกอันไหนดีพี่ ตอนนี้ราคาใกล้เคียงกัน
เรื่องไหนครับพี่กี้ <laughs> อ๋อ
ตอนนี้ราคามันใกล้เคียงกัน
เราต้องดูคืออย่างนี้ เราต้องดูก่อนว่าเป็นรถใหม่หรือว่ารถ second hand นะคะ ถ้าเป็น second hand เนี่ยต้องดูก่อน ราคาก็ยังต่างกันอยู่ดีแหละ
ใช่ครับ
ดูที่ budget เราก่อน
ครับ
ความไหวในการผ่อนหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราอะแต่ถ้าถามว่า
ครับ
E อะยังไงก็นั่งสบายกว่า C อยู่แล้ว
ครับ
E Coupe หรือ E Class อะคือ segment ของเขาอะมันจะเป็นไต่ไปอีกในอีกเลเวลหนึ่งอะเนาะพี่ป้อมเนาะ
มันเหมือน มันเหมือนเอา Accord ไปเทียบ Civic อะ นึกออกไหมถ้า C ก็คือ Civic ถ้า E ก็คือ
คืออย่างนี้
Accord
คือเขาอะก็มีข้อดีของรถอะอยู่แล้วนะคะ
อ่า
แต่ทีเนี้ยถ้าถามว่า Advance เลยเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็น E Coupe มากกว่า C Coupe แน่นอน เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการแรงนะคะ แรงก็คือสมรรถนะอาหารในการวิ่งนะคะ หรือว่าอัตราเร่งที่เร้าใจกว่านะคะ Accessory ค่ะ หรือ Option Function ในการใช้งานแม้กระทั่งขนาดของรถยนต์นะคะ E-Class ก็จะตอบโจทย์และ E Coupe ก็จะตอบโจทย์เหมือนกัน
ก็ ผม ตอบคำถามนี้ง่ายๆก็คือ
ค่ะ
E Coupe รถใหม่
ค่ะ
4,500,000 กว่าบาท C Coupe รถใหม่3,700,000 กว่าบาท มันบอกในตัวอยู่แล้วฮะว่าถ้าราคามือสองมันใกล้ๆกันเนี่ยเลือกอะไร
ใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดเราไหวนะคะ เชียร์คันนี้ค่ะ e300 Coupe นะคะ AMG นะคะ คันนี้สีดำ ภายในก็จะเป็นเบาะตัดหนังสลับ two-tone นะคะ มีลูกเล่นสวยงามค่ะ ออปชันฟังก์ชันครบครันนะคะ มีจอยาวแบบนี้นะคะ ที่สำคัญลูกค้าเนี่ยที่เป็นเจ้าของคนเดิมนะคะ เขาซื้อมาลำดับเดียวนะคะเล่มสวยๆ
รับมือเดียว
เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 80,000 กว่าโลนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานครบนะคะ หลังคาแก้วที่มาพร้อมกันอยู่แล้วนะคะพวงมาลัย AMG ชุดแต่ง AMG ค่ะ คันนี้นี่เอาไปเที่ยวเขาค้อนะคะ เอาไปเที่ยวเชียงใหม่เอาไปแบบว่าดูทะเลหมอกหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ
ครับ ใครอยู่เขาใหญ่เปิดอันนี้วิ่งสบายฮะ
ใช่ ค่ะ จาก 4 ล้านกว่าบาทป้ายแดงตอนนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องเหลือแค่ 1,790,000 บาท ใครที่ดูเราอยู่นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้ค่ะ เพราะว่ารถเนี่ยจอดอยู่ที่ Mega Used Car ดอนเมืองค่ะอ่ะ
Mega Used Car ครับ อยากได้สีไหนครับเลือกเอาได้เลยฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ป้อม proud to present มากนะคะ
คืออีกค่ายหนึ่งเขาไม่มีไงมีก็น้อยกีว่า
เขาม แต่ว่าอาจจะ
มันไม่เยอะเท่านี้
อันที่พี่ป้อมกำลังสาธิตให้ดูอยู่นะคะ มันคือเรียกว่าไฟ
<laughs>
ambient light นะคะ หรือว่าไฟในเก๋งสวยงามนะคะปรับสุนทรียภาพในการเดินทางนะคะอ่ะลูกเล่นของเขาเนี่ย
ภายในห้องโดยสาร
Mercedes-Benz เนี่ยสามารถปรับได้ถึง 60 กว่าเฉดสีเลยนะคะ
64 สี
เนี่ยคุณผู้ชมต้องการ
<laughs> เป็นแรมเลย
สีนี้ก็สวยนะฟ้ามรกต แต่ต้องการเขียวก็เขียวมานะคะ
ครับ
อันนี้คือสุนทรียภาพและความสวยงามจริงๆค่ะ เวลากลางคืนที่เราเดินทางนะคะ โอ้โห มันจะได้อีก feel นึงจริงๆนะคะสำหรับ
เข้มชัดเลย
ใช่ Mercedes คันนี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยากเห็นรถจริงนะคะ เข้ามาเถอะนะคะ ที่ดอนเมืองค่ะไปต่อไหมคะพี่ป้อม
นะครับก็ไม่ต้องซื้อ
ไป
4,500,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราขาย
เหลือ 1,790,000
1,790,000
นะครับ
ท่านไหนสนใจนะคะ ต้องการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่นะคะ คุยได้ค่ะ เรื่องของราคาและที่สำคัญซื้อสดไม่มีแวตแล้วนะคะ
ครับไม่บวกแวตนะครับก็นะครับ
โอเคไปต่อค่ะพี่ป้อม
โอเค
ขอดูด้านท้าย
ดูด้านท้ายอ่ะดูด้านท้ายนิดนึง เชิญครับเชิญครับดูด้านท้ายได้ครับ เราจะอุ้มใครมาซ่อนไว้ด้านท้ายก็ได้นะฮะ
อันนี้มันพับเบาะได้ไหมพี่ป้อม
เบาะเนี่ยพับได้ฮะเราดึงสองฝั่งนี้นะฮะ
อ๋อนั่นหมายความว่าที่
ปั๊บปั๊บนะฮะมุมอัด
ลูกค้าถามนะคะว่ามันใส่ถุงก๊อฟได้ไหมอ่ะคุณผู้ชมใส่ได้นะคะ
นะฮะ
แอร์บอกว่าสวยมาก
เอาคนลงไปนอนได้เลยฮะ
ทีนี้ไซส์ไหนลองวัดกันดูนะคะ เพราะว่าถุงก๊อฟจะมีไซส์เล็กกลางใหญ่นะคะ
ขอบคุณครับคุณแอร์คุณแอร์
สามารถพับเบาะได้ทั้งแถบเลยนะคะ
ช่างแอร์ในตำนานแล้วปะเนี่ย
อ๋อช่างแอร์ในตำนานไง
โอ้นี่ช่างแอร์ในตำนานมาอีกแล้ว
FC เรา FC เราช่างแอร์เรามาแล้ว
โอเค อ่ะหอมปากหอมคอค่ะ ถ้าใครอยากดูรถจริงนะคะ เข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยค่ะ โทรนัดหมายกันก่อนนะคะ ที่เบอร์ใต้ไลฟ์นะคะ 094 ค่ะ 664 5635 ค่ะ